คร
สวัสัดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ
บ
วันนี้เราก็ อยู่กันในวันที่สองในคืนที่สองแล้วก็วันที่สามเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปเชียงดาวส่วนน้องโอ๊ตเนี่ยต้องเดินทางตามสไตล์ของน้องโอ๊ตนะครับ ด้วยว่าจริงๆอ่ะ
แก้ข่าว
แค่ข่าว
ตอนแรกจะติดรถพี่นทีไปนะครับ
ใช่ครับแต่พอดีผมต้องกลับไปกรุงเทพด่วนก็เลยไม่ได้ไปเดินทางกกอกไม่ได้กลับไปหาลุงนะผมเสร็จจากเที่ยวเนี่ยผมก็จะวิ่งเข้าเส้นนู่นเลยเชียงรายออกแพร่ออกง้าวออกแพร่ออกอุตรดิตถ์ออกไปนู่นเลย ครับวิ่งเส้นนู้นเลยนครสวรรค์เลยนะครับออกนู่นเลยไม่ได้เข้าไปกกอก FC ท่านก็ นะครับ ก็วันนี้อากาศดีมากก็ขอบคุณน้องโอ๊ตนะครับ ที่มาเป็นไกด์เที่ยวให้เราในวันนี้นะครับที่ม่อนแจ่มที่เชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่ก็โทรหาโอ๊ตตลอดนะครับช่วงเดินทางนะครับ
ครับ
ก็ ให้น้องโอ๊ตพูดบ้างอ่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่นทีนะครับที่แบบว่าชวนรถมาเที่ยวแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆให้นะครับแบบตื้นตันใจมากครับแล้วก็
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่องเล็กๆแบบโอ๊ตเนาะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโอ๊ตเชียงใหม่นะครับน้องโอ๊ตก็จะทำสคริปต์ทำแบบ ถ่ายท่องเที่ยวให้ดูไลฟ์สดยาวๆนะครับ แต่ว่าผมก็ได้แนะนำน้องโอ๊ตไปแล้วว่าให้ทำคลิปลง
ครับ
แล้วก็ไปตัดทำโฆษณาแล้วก็เดี๋ยวจะมีโอกาสที่กกอกน้องโอ๊ตจะเดินทางไปกกอกอยู่เดี๋ยวเจอที่นู่นเดี๋ยวก็ให้พวกเราติดสอนกันในการทำคลิปแล้วก็คัดโฆษณานะครับ เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยรายได้มันค่อนข้างที่จะน้อย มันไม่เหมือนกับเราทำคลิปนะครับ ก็ฝาก FC ท่านโปรดติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่ด้วยเป็นกำลังใจน้องโน้ตด้วยตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วพูดตาม
ตอนนี้7,800ครับ
โอเค 8แล้ว
ประมาณ 7,800ครับก็ขึ้นประมาณ200ครับ
อ้าว
<laughs> หลังจากเจอพี่นที
ด่านนี้ ถึง 8,000 เร็วนะครับด่านถึง
ใช่ครับ
8,000นะครับน้องโอ๊ตเจอผม2วันถึงได้ขึ้นมา200ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ฝาก FC ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ไปกดติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็น้องโอ๊ตก็ เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ที่อยากทำการแสดงออกนะครับ ในความคิดแล้วก็ในคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ FC ทุกท่านก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไปกดติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ ก็น้องโอ๊ตก็จะลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้ FC ดูกัน ในจังหวัดเชียงใหม่ว่า มีที่ไหนท่องเที่ยวแล้วก็น้องโอ๊ตเนี่ยนะครับเป็น FC ของลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ FC ทุกท่านก็น้องโอ๊ตน่ารักมากนะครับอยู่เชียงใหม่ยังติดตามลุงพลป้าแตนจนกระทั่งได้มาทำ YouTube นะครับเป็นของตัวเองนะครับ
ครับ
ก็ติดตามลุงพลป้าแตนในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ FC ทุกท่านก็น้องโอ๊ตเนี่ยเปิดร้านขายเช่าผ้าอยู่ที่เชียงใหม่นะฝาก FC ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ถ้ามาเชียงใหม่นะครับ อยากได้ชุดสวยๆติดต่อน้องโอ๊ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร
081-032-8959 ครับ
ใช่ครับใครเป็น FC ใครบอกเจ้าแล้วหรือว่าใครเป็น FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนมาเที่ยวเชียงใหม่ ต้องโทรหาโอ๊ตเบอร์นี้ หรือ
<laughs> เป็นไกด์เที่ยวได้ครับ
เป็นไกด์เที่ยวให้ได้แล้วก็ ชุดสวยๆชุดสไตล์ไหนน้องโอ๊ต
ของโอ๊ตจะเป็นแฟนซีครับแฟนซีทั้งหมดเลยเป็น
แฟ นซีล้านนาหรือว่าแฟนซีทั่วไป
แฟนซีลานามีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแฟนซีแบบนานาชาติเป็นแบบลูกทุ่งหางเครื่องเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับประมาณนี้ FC นะครับ ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนเลยนะครับ FC ของ ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศที่จะกลับมาเที่ยวไทยนะครับ หรือจะมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยผมแนะนำให้มาเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่สุดยอดมากอากาศสดชื่น หายใจเต็มปอดแล้วก็ธรรมชาติสวยงาม นะครับมีสตรอเบอรี่เก็บมีทุกอย่างสวยงามมาก แล้วก็วันนี้ผมจะไปถ้ำเชียงดาว ไปขอพรให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับขอพรให้ยูทูบเบอร์ทุกคนสามัคคีกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะพวกเราเนี่ยก็สนุกนะสนุกในอยู่ที่ม่อนแจ่ม2 คืน 3 วันเนี่ยสนุกครับซีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เราก็แยกกันตรงนู้นร้านเดิม
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตน FC นะครับ ค่อยบอกเจ้าแล้วทั่วประเทศทั่วโลกที่ติดตามอยู่ให้ไปกดติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องโอ๊ตด้วย แล้วก็เดี๋ยวน้องโอ๊ตจะขึ้นกกอกยังไง เดี๋ยวเราไปเจอที่นั่นนะครับ ก็อันโอ๊ตปิดท้ายหน่อยเร็ว
ก็ บอกพร้อมกันแล้วกันนะครับก็คือบอก FC ที่ไลฟ์สดแล้วแต่ว่าอยากบอกพี่นทีด้วยนะครับคือโอ๊ตเจตนารมณ์ในลงกกอกครั้งนี้ก็
ครับ อืม
3-5 วันเท่านั้นไม่เกินนี้นะครับเพื่อหนึ่งไปรำถวาย 5,000 sub นะคะเพราะติดขัดแต่ถ้าได้
ครับ
8,000 sub โอ๊ตก็จะรำ2รอบ
อืม
แล้วก็อยากร่วมรำร่วมกับพอดีโอ๊ตเป็นแอดมินให้น้องสาวสาวเบนเนาะได้ 40,000 sub ก็จะรำตรงนั้นด้วยแล้วก็ทีนี้นะครับแล้วก็จะจุดประสงค์คืออยากจะไปเปลี่ยนชื่อช่อง ไม่อยากโดนแขวนด่าหรืออะไรเดี๋ยวชื่อจังหวัดจะเสียก็จะเป็นชื่อช่องแมงช่องหนึ่ง
ก็ใครที่ว่าน้องโอ๊ตเป็นสายเป็นอะไรนะครับมันไม่สามารถการันตีด้วยคำพูดได้นะครับ
ครับ
แต่ผมได้มาสัมผัสน้องใน2 วันเนี่ย น้องเป็นคนสนุกสนานนะครับไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับ น้องจะไลฟ์คุยกับ FC อย่างเดียวนะครับ ส่วนใครที่ว่าน้องเป็นสายก็ผมว่าไม่ใช่ครับ FC ก็ดูไปยาวๆครับไม่มันไม่มีหรอกครับสายเสยมีแต่ว่าเขาคุยกันนะครับครับเขาคุยกันเฉยๆเรื่องที่ว่าเป็นสายไม่มีหรอกน้องโอ๊ตแต่น้องโอ๊ตนะ
ครับ
เพราะว่าน้องโอ๊ตเป็นคนที่ผมที่ดูคอนเทนต์แล้วนะครับ ไม่ใช่สายลับแน่นอนนะครับ แล้วก็ ฝากที่ท่านนะครับที่กล่าวหาน้องนะครับฝากด้วยนะครับ น้องไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ FC สำหรับคลิปนี้นะครับ เราสองคน
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรากินข้าวนะกินข้าวกันแล้วก็เราก็แยกกันตรงร้านข้าว
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ